สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์นะครับ เป็นแนวแบบ thriller แนวแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อย แต่ว่าไม่ใช่เป็นผีนะ ก็เป็นแนวแบบ Mystery Thriller นะครับ เรื่องนี้เลย Run Run นะครับ เป็นภาพยนตร์ในปี 2020 เนาะเรท PG 13 นะครับ ก็อายุ 13 ปีขึ้นไปนะถึงจะดูได้ เป็นความยาว 1 ชั่วโมงครึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ที่มีลูกสาวที่ป่วยครับ ลูกสาวป่วยด้วย condition หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เดินไม่ได้ใช่ไหม เป็นโรคแบบหอบหืด แล้วก็มี rash ขึ้น มีเขาเรียกว่าไง เหมือนเป็นผื่นขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบนางต้อง กินยา มี
Am I a burden?
medicine แบบเยอะแยะมากมายนะครับ แบบว่าต้องดูแลตัวเองอย่างมาก ทำให้แม่เนี่ยก็ต้องอยู่บ้านดูแลน้องนะครับ ซึ่ง
Hey, what is going on?
เรื่อง ราวเกิดขึ้นวันหนึ่งเมื่อน้องที่เป็น ลูกเนี่ยเขาในเรื่อง
You do everything for me.
ชื่อว่าโครนะครับโคร อี
It's not fair.
นะครับซึ่งโครเนี่ย
I'm your mom.
วันหนึ่งไปเห็นยาว่าเอ้า
It's my job to take care of you when you need me.
ทำไมยาฉัน แต่เป็นชื่อของชื่อแม่ที่เป็นชื่อไดแอนก็เลยสงสัยว่าเอ้าหรือว่า แม่เนี่ย แบบแอบสลับยาหรือเอายาอะไรมาให้ฉันกินฉันก็เลย
And you need me.
สงสัย แล้วแม่ก็เหมือนแบบพยายามจะปกปิดเรื่องนี้ครับคือยิ่งปกปิดมันก็ยิ่งน่าสงสัยใช่ไหม ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นต่างๆมากมายครับจนลูกมารู้ความลับที่น่าตกใจสุดๆนะครับซึ่ง ธีมเรื่องก็จะประมาณนี้ผมพูดแค่นี้แล้วกันเพราะว่าจะถ้าพูดมากกว่านี้มันจะ spoil ละแต่จะบอกว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมชอบนะผมชอบแนวแบบนี้แนวแบบ thriller แนวแบบเหมือนฆาตกรเหมือนแบบอะไรที่แบบเป็นความลับเหมือนเราดูเรื่อง Us อะไรประมาณนั้นใช่ไหมซึ่งแบบ
I know that I've scared you,
มันจะไม่ใช่เรื่องผีซะทีเดียวใช่ไหมแต่ว่า
but I will spend every minute of our lives making sure you never feel that way again.
มันก็จะแบบน่ากลัวนะครับแล้วก็แบบตื่นเต้น ตลอดเวลา ซึ่ง ไอ สิ่งที่ดึงความสนใจทั้งเรื่องเนี่ยก็คือการแสดงของทั้งสองคนครับทั้งซาร่าพอลสันนะครับแล้วก็น้องเคียร่าอาเลนนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าตัวของซาร่าพอลสันนี่ หลังๆนี่ งานแกแต่ละอย่างนี่ก็แบบ not bad นะ not bad คือ ผมก่อนหน้านี้ที่ผมดูมาผมดูGlass นี่ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือนางแสดงใน Ocean 8 ด้วยนะครับแล้วก็ มีอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องที่ดีๆน่าจะเป็นแบบ Carol นะครับ 12 Years a Slave อย่างเงี้ยก็โอเคแต่ผมว่า Carol นี่คือดีมากนะครับแสดงเรื่องมัดด้วยก็ ลองไปหาดูผลงานเก่าๆของนางดูแต่ว่าเรื่องเนี้ยแสดงได้มีความแบบจิต มีความจิตมีความน่ากลัวคือเป็นแม่ที่รักลูกมากๆ คือแสดงความรักออกมาได้ดีแต่ว่า ในอีกแง่หนึ่งรักมากเกินไป โปรเทคมากเกินไปมันก็ดูน่ากลัวนะครับมันดูแบบน่าสงสัยแล้วก็น่ากลัวตลอดเวลานะครับ ตัวหนังเนี่ยหลักๆคือนักแสดงแค่2คนเพราะฉะนั้นนักแสดง2คนนี้คือแบกไปทั้งเรื่องครับแล้วก็จะมี ตัวประกอบอื่นๆซึ่งไม่ได้มีบทบาทสำคัญเลยแต่ว่า หนังจะเน้นไปที่ความฉลาดและการเอาตัวรอดของน้องเคียร่าอัลเลนนะครับคือหรือน้องโคเชอร์แมนในเรื่องนั่นเองซึ่งน้องโคจริงๆที่ผมหาข้อมูลมาคือเขาบอกว่าน้องโคเนี่ย นางไม่เคยแสดงหนังมาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็จริงๆนางเป็น คนที่ใช้วีลแชร์จริงๆนะคือนางเป็นคนที่มีปัญหา สุขภาพที่ไม่สามารถเดินเหินได้ตามปกติก็คือนางใช้วีลแชร์จริงๆเพราะฉะนั้นการแสดงมันก็จะแบบดูสมจริงมากๆนะครับแล้วก็ฉากแบบที่มันต้องเอาตัวรอดที่มันต้องแบบบีบคั้นหัวใจมันก็ลุ้นมากนะครับทั้งๆที่ ไม่ได้มีคนถือมีดมาไล่แทงใช่ไหมแต่ว่าคือพยายามจะทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้แม่รู้อะมันเหมือนกับเราอยู่บ้านแล้วเราพยายามจะแบบ แอบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้แม่รู้ทั้งที่แม่อยู่ห้องข้างๆอะไรเงี้ยมันแบบมันได้ฟีลลิ่งแบบนั้นจริงๆนะครับซึ่งทำให้แบบ ดูแล้วก็อินอ่ะแล้วก็ คือต้องบอกว่าคะแนนจาก IMDb ก็ไม่แย่นะครับแล้วก็คะแนน ของ Rotten Tomatoes นี่ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า ทางฝั่งนักรีวิวให้ถึง 89% แล้วก็ฝั่งคนดูให้ไปถึง 75% นะครับซึ่งโอ้โหผมว่าสำหรับหนังแนวเนี้ย มันต้องดีจริงๆไม่งั้นถ้าไม่ดีจริงไม่ได้เรตติ้งขนาดนี้นะครับพูดอย่างนี้แล้วกันก็ ใครอยากรับชมเรื่องนี้ก็จริงๆมันมีทางหลายหลายทางนะ Netflix ก็ดูได้นะครับดูใน Hulu ก็ดูได้นะครับแล้วแต่ว่าคุณสะดวกทางไหนนะครับก็ลองไปรับชมกันครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Run แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งจะมา เห็นช่องเรานะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งเวลามี การรีวิวหนังหรือซีรีส์หรืออนิเมะนะครับผมรีวิวอนิเมะด้วยมันจะได้ขึ้นเตือนมาที่ฟีดของคุณนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะติดตามช่องของเรานะครับและอยากจะเป็นสมาชิก สามารถเข้าไปได้ที่ patreon.com/moviewanderer นะครับโดยเริ่มต้นเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะครับเพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือช่องของเราได้แล้วนะครับให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะจ๊ะ